เฮ้ยกว่าจะชนะเอ้ยเล่นเพลินไปหน่อยให้อีกฝ่ายก็ยอมแพ้ทำไมเนี่ยกำลังมันเลย โอเค ไม่ยอมแพ้ก็แปลกแล้ว เฮ้ยทุกคนก็สวัสดีนะฮะ ก็ไม่มีเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  อะไรวะน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อความแน่ใจเพื่อความแน่ใจ เพื่อความแน่ใจ เชดโด ลนจัดลนจัดโทษทีครับโทษทีลนมาก อันนี้ลนจริง ขึ้น rank Master เรียบร้อยแล้ว Oh my gosh ทุกคนดูนี่สิ rank Master แล้ว ว้าว โคตรขึ้น rank โอ้ย กว่าจะขึ้น rank Master เนาะ Master rank Master ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ